วันนี้เมนูแกงอ่อมหมูสันนอก ใส่มะละกอครับ มะละกอก็ใกล้สุกแล้วนะครับ มาครับ เริ่มแรก นำพริก กับตะไคร้มาโขลกแล้วก็มาใส่หม้อเลยนะครับ ตั้ง ไฟแล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปครับผม ใส่ใบมะกรูดด้วยนะครับ เพิ่มความหอมครับผม จากนั้นเสร็จแล้วใส่มะละกอลงไปครับ มะละกอเราใช้มะละกอที่ใกล้สุกนะครับมะละกอทางอีสานเรียกบักฮุงเฮิมครับ นี่ครับ ก็คน ทุกอย่างไปเรื่อยๆนะครับ ให้มะละกอเริ่มสุกนะครับ พอสุกดีแล้ว เริ่มใกล้สุกแล้วเราก็ใส่ น้ำปลาร้าลงไปครับ ใส่น้ำปลาร้าลงไปประมาณ1ทัพพีนะครับผม อันนี้เป็น ปลาร้าทำเองนะครับ ไม่ใช่ปลาร้าปรุงนะครับ ก็กลิ่นหอมแล้วครับ น้ำก็เริ่มเดือดแล้ว จากนั้นใส่น้ำปลาลงไปครับ น้ำปลาลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ กลิ่นหอมน้ำปลามาอีกแล้วครับ ก็เป็นรสชาติ ที่กลมกล่อมนะครับ เพราะว่าบักฮุงก็มะละกอก็ เป็นมะละกอที่หวานนะครับ แล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปนิดนึงครับ นี่ครับ กลิ่นหอมมาเลยครับ ก็ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ปรุงรสก็เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็ใส่ใบกะเพราไปนิดนึงครับ ใส่ใบกะเพราลงไปครับ เพิ่มความหอมครับผม เป็นแกงอ่อมแบบอีสานนะครับ แต่เป็นเนื้อหมูครับ เนื้อหมูนุ่มครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ผมพร้อมเสิร์ฟเลยครับ สดน้ำร้อนๆกินอาหารยามเย็น